ครับผมและขออนุญาตนะครับเรียกตัวนะครับคณะสิงโตทองและมังกรทองนะครับที่บริเวณด้านหน้าณตรงนี้นะครับผม ขอเรียนเชิญนะครับเรียกตัวนะครับคณะสิงโตทองและมังกรทองนะครับที่บริเวณด้านหน้านะครับ รวมถึงเด็กนักเรียนม.3 และดอกบัวนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับ ขอเชิญท่านด้วยนะครับรวมถึงส่วนของการรับประทานอาหารทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญที่ด้วยนะครับ และเจ้าหน้าที่นะครับรวมถึงของใกล้เคียงนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ เชิญชวนนะครับหาซื้ออาหารเครื่องดื่มรับประทานกันได้ก่อนนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับคณะกรรมการจัดงานส่วน
ชายกระชาง ย่างโดยหนุ่มๆนะครับผม
ครับผม
<laughs> เข้าบรรยากาศเลยนะ
ย่างอร่อย
มีเบียร์สักกระป๋องเนี่ยครับ <laughs>
หนาวๆอย่างนี้ ย่างครับกับแก้มอย่างดีครับ อุ่นๆนะครับ
ที่ร่วมขบวนนะของรดนะยกมือขึ้นครับ ยกมือครับแต่ที่ร่วมขบวนแห่นะครับ ครับขบวนที่ร่วมขบวนแห่นะครับ
ชายกระชาง ย่างโดยหนุ่มๆนะครับผม <laughs> เข้าบรรยากาศเลยนะ
ครับผมหนาวๆอย่างนี้
มีเบียร์สักกระป๋องเนี่ยครับ <laughs>
ย่างครับกับแก้มอย่างดีครับ อุ่นๆนะครับ
ที่ร่วมขบวนนะของรดนะยกมือขึ้นครับ ยกมือครับแต่ที่ร่วมขบวนแห่นะครับ ครับขบวนที่ร่วมขบวนแห่นะครับ กันมา ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จากศาลเจ้าปู่เจ้าย่าจังหวัดอุดรธานีนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับโดยนะครับท่านโกเบนธีรธนานนท์นะครับเป็นน้องชายของท่านนายกประมุขนะครับผม ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ นะครับก็มาส่งมอบความสุขให กับชาวจังหวัดสกลนครนะครับผม และขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ เราก็มีแสดงด้วยนะครับ เป็นการแสดงสิงโตดอกเหมยและมังกรพ่นไฟในเวลา1 ทุ่มตรงนะครับ ที่สถานที่แห่งนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับบริเวณด้านหลังนะฮะ
ชิ้นลูกชิ้นครับผม ส่วนมากก็จะเป็นอาหารนะครับ อาหาร เอาไว้กิน นั่งกิน นั่งทานนะ ก๋วยเตี๋ยว โอ้โห หอมเนื้อโคขุนนะ โคขุน อ่ะ ในช่วงดึกแล้วไอ้ต่อมาช่วงดึก ของกินก็เหลือน้อยละช่วงดึก มีสตรอเบอรี่
แป้งเป็นไงพี่
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย คอฟฟิล
กล่องละ89
ขนมกิน ส่วนมากก็เป็นขนมทำสดๆใหม่ๆ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรครับผม
เป็น corn dog ค่ะ corn dog กับมินิแพนเค้กค่ะ
อ๋อ ชุบแป้งใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
ชุบแป้ง
ค่ะใช่ค่ะ
ฮอทดอกชุบแป้งนะผม
แล้วก็มีมินิแพนเค้ก
อ่ะอันนี้ ข้าวโพด โอ้แม่ค้าสวย ถ่ายแม่ค้าก่อน ถ่ายนานหน่อยนะครับผม ค้าสวยนะ
เดี๋ยวรอข้าวโพดแป๊บนึงนะคะ นี่งาดำ
โอเค เราไปต่อ โอ้โหนี่ มนต์ดำเฉาก๊วย หมดแล้วนะครับผม อ่ะ พอดีติดงานอยู่ครับก็เลยมาดึก โอ้โดนัท ชิ้นละ15 บาท โอ้ดูท่าทางน่าจะอร่อยนะ
ค่ะ
ขายชิ้นละ15ใช่ไหมครับ
ชิ้นละ15 บาทค่ะ
เอามาชิมสัก2 ชิ้นก่อน
ได้ค่ะ
อ่ะ ไปต่อเอา2 ชิ้นครับช็อกโกแลตกับ โรยถั่ว มีตังจ่ายเปล่าเซ็นไว้ได้ไหมเนี่ย <laughs>
มีโปรโมชั่น7 ชิ้น100 บาทนะคะ
ครับ
จนถึงวันที่สุดงานเลยค่ะ
โอ้ยขอตังค์อยู่นะตังค์ ต้องหาตังค์ไม่เจออ่ะ กินรองท้องไปก่อนนะครับผม
ตอนนี้ร้านค้าเหลือน้อยค่ะ 70 บาท ขอบพระคุณค่ะ
จากเพจไหนครับ YouTube ครับ TC Channel ครับผม ไปครับ ไปต่อ
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ
ช่วงกลางวันก็น่าจะมีคนมาเยอะอยู่ แต่ว่าไอ้ตัวไม่ว่างนะครับผม โอ้ จับฉลาก ไข่ลอยน้ำได้
ก๋วยเตี๋ยวอัน
จับฉลากนี่ยังไงครับ แล้วไม่จับอันนี้จับไง
ต้องไปแลกคูปองค่ะ
อ๋อคูปอง กี่บาท
20ค่ะ
อ๋อลูกละ20 ไปกลับบ้านแล้ว คูปองลูกละ20 บาทครับ เนี่ยสาวสวยด้วย อ๋อมาจากมหาลัยเกษตรศาสตร์นะ น้องมาจากเกษตรศาสตร์ใช่ไหม ราชภัฏ โอเคครับ ไปด้านโน้นบ้าง โอ้ มีชุด อะไรเอ่ย Never Stop อ๋อเป็นแบรนด์ของเขาเองนะครับผม โอ้โรตีพี่เหลือ โรตีนครพนม นี่อะไรตำถั่ว ตำถั่วไม่ใส่ถุงไว้อะ ก็ไม่ใส่ถุงไว้
พี่จะซื้อเหรอคะ
ไม่เนี่ยไม่ใส่ถุงไว้ คือว่ามันสุดท้ายแล้ว ใช่ไหมสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วยำนี้ยำอะไร
ไม่ยำค่ะผัด
เอาไม่ใช่ยำเหรอ
ค่ะ
โอ้ตาลาย <laughs> มองเป็นยำ ขายยังไง
มันเป็นกล่องละ60 บาท ตำถั่วนี่ถุงละ70 บาท
คงได้กินแต่โดนัทนี่แหละ15 บาทถูกที่สุดแล้ว เพราะว่า YouTube ยังตังยังไม่ออกเลยครับ
บอกน้องลมใส่กล่องก่อนเนาะ
อ๋อนี่ถ่ายรูปครับผม โอ้มีถ่ายรูปในงานด้วย โอ้สมบิ๊กโซย ขนมตือ อ๋อเป็นซุ้มนะเป็นซุ้มแต่ละซุ้มของเขานะครับผม โอเค อ๋อ น่าจะครบแล้ว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม